เอลเย่วาฮีกองหน้าแข้งหนาของมงเปลิเย่เผยไม่สนใจที่จะเข้าร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเจ้าตัวอยากลงเล่นแบบสม่ำเสมอ และมีเป้าหมายในใจอยู่แล้ว วาฮีนักเตะวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยยิงไป 19 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จนเป็นที่จับตามองในหลาย ๆ สโมสรชั้นนำและปัจจุบันเชลซีก็กำลังสนใจนักเตะรายนี้ ซึ่งจากข้อมูลของ RMC Sport รายงานว่า สิงห์บลูพร้อมที่จะจ่ายเงิน 32 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัววาฮีมาร่วมทีม ซึ่งข้อตกลงนั้นยังห่างไกลจากความจริง เนื่องจากวาฮีทราบดีว่าเขาอาจจะถูกปล่อยยืมตัวไปยังสตราสบูร์กในฤดูกาลหน้า และไม่เชื่อว่าการย้ายทีมจะเป็นการพัฒนาฝีเท้า อีกทั้งการรอข้อเสนอจากที่อื่น เช่น อาร์เซนอลและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มีข่าวมาว่ากำลังติดตามผลงานของเขาอยู่ จึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า